สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ โดยเนื้อหาในวันนี้เนี่ยเราอยู่กับซีรีส์น้าสันติซีซั่นสอง part สิบแล้วครับผม ซึ่งความเดิมจาก part ที่แล้วเนี่ยเราก็โอ้โหไม่อยากจะพูดถึงเลยครับ แม่งไม่ชนะเลยครับผม part ล่าสุดเนี่ยแพ้ไปสองเกมแล้วก็เสมอไปอีกหนึ่งเกมครับซึ่งก็เป็นเกมที่สำคัญทั้งนั้นเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรเราจะมาแก้ตัวใน part นี้ครับผมแล้วก็เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งจาก part ที่แล้วก็คือผมแจ้งไปว่าอัชราฟฮาคิมีจะมาร่วมทีมเราในช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมมีน้องๆหลายคนเข้ามาเตือนนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณอีกทีนะฮาคิมี่เนี่ยตลาดเปิดเดือนมกราเขาก็มาแล้วครับผมแม่เล่นจนลืมวันลืมเดือนเลยครับแต่ว่าตลาดในช่วงเดือนมกราถึงจะเป็นตลาดระยะสั้นแค่เดือนเดียวเนี่ยน้าสันติก็อาจจะแอบมีดีลเซอร์ไพรส์ไว้ก็ได้นะครับผมอันนี้เกริ่นไว้ก่อนต้องดูทิศทางของทีมก่อนเนาะซึ่งในช่วงก่อนที่ตลาดเดือนมกราจะเปิดเนี่ยผมก็ขึ้นบัญชีขายนักเตะสองคนของเรานะนั่นก็คือเวลูนี่แล้วก็เซดดิกบากัมบูครับลูนี่เนี่ยถึงเวลาที่จะขายแล้วหรือถ้าไม่มีคนยื่นมาเลยก็ไม่มีปัญหาครับผมส่วนอีกคนนึงก็คือเซดดิกบากัมบูนะในซีซั่นนี้เนี่ยเขาจะอายุเข้าสามสิบแล้วนะครับผมแล้วค่าตัวเนี่ยก็คิดว่ากำลังดีเลยนะเพราะว่าข้อเสนอล่าสุดเนี่ยเป็นทางโมนาโกยื่นมาที่สี่สิบห้าล้านปอนด์นะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นกองหน้าคนสำคัญของทีมนะครับจะขายก็ได้หรือจะเก็บก็ได้นะแต่ถ้าเสือกขายออกแล้วมีสโมสรไหนใจป้ำกล้าทุ่มมาซื้อเนี่ยตลาดปีใหม่นี้เราอาจจะต้องมี big deal สำหรับตำแหน่งกองหน้าครับผมซึ่งขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าถ้ามันไปถึงจุดนั้นจริงๆเนี่ยกองหน้าสไตล์ที่ผมอยากได้จะไม่ใช่แบบว่าเร็วเล่นลูกมงดีแข็งแกร่งและเพราะกองหน้าพวกนี้เรามีอยู่ในทีมอยู่แล้วครับผมฉะนั้นเนี่ย striker ที่ผมอยากได้เนี่ยมันก็จะเป็นประเภทแบบว่าจบสกอร์ได้เฉียบคมจนต้องร้องขอชีวิตกันไปเลยครับผมแต่นั่นมันก็เป็นเรื่องของอนาคตครับผมก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมว่าเราไปแก้ตัวกับเกมพรีเมียร์ลีกก่อนดีกว่านะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นทางด้านของบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับผมก็คว้ารางวัล Player of the Month ไปนะสมควรแล้วแหละ <laughs> สถานการณ์ของตารางคะแนนตอนนี้ก็เป็นตามนี้เลยครับผมซึ่งเกมนัดต่อไปที่ต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเราจำเป็นที่ต้องคว้าสามแต้มครับแต่ถึงยังไงถ้าเราชนะซิตี้มาได้เนี่ยเราก็ต้องไปลุ้นกับทางยูไนเต็ดอีกทีนึงครับผมว่าสกอร์เขาจะเป็นยังไงนะเพราะว่าอันดับห้าของตารางตอนนี้มันหนาวเกินครับสิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงชุดที่ผมจะจัดไปเจอกับซิตี้เนี่ยก็จะเป็นชุดใหญ่เลยครับผมชุดใหญ่ชุดเดิมกับ formation เก่งของเราอย่าง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ครับเกมในวันนี้เนี่ยรูปแบบการเล่นจะสวยงามเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่านัดนี้เราจะมาเล่นเพื่อเอาแต้มครับ พาผู้ชมทุกท่านครับผมมารับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษคู่ระหว่างเอเวอร์ตันครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผู้ตัดสินวันนี้เป็นอันเดมาริเนอร์นะครับผมนำนักเตะทั้งสองทีมเดินลงสนามมาเป็นแฟนเอเวอร์ตันเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะคาดหวังนะเกมวันนี้ค่อนข้างที่จะคาดหวังกันสูงเลยครับผมเพราะว่าเกมนัดที่ผ่านมาเนี่ยผลงานค่อนข้างแย่ครับ line up ของทางทีมเยือนนะครับผมมาในระบบ สี่ สาม สาม นะผู้รักษาประตูเป็นเอเดซอนนะครับผมโอ้โหเซนเตอร์เนี่ยเป็นซามูเอลอุมติตี้นะตัวนี้เราเราเคยอยากได้มาก่อนนะครับผมในช่วงที่เราไปเอ่อไปเซ็นลองเล่เนี่ยแล้วก็นี่เลยครับมิดฟิลด์กับสามประสานแดนหน้านะโอ้โหมาโคร้อยเดียโก้คอสตาครับผมกรรมการเช็คความพร้อมเรียบร้อยเกมเริ่มครับ เป็นทางเอเวอร์ตันเจ้าบ้านเขี่ยเล่นก่อนบุกจากซ้ายไปขวานะครับผม เซอร์ลิง โอ้โห หลุดเลยครับจังหวะนี้ โอ้โห คือ <laughs> คือทำใจแล้วนะเว้ยลูกเมื่อกี้ คือแบบเสียงแผ่วไปแล้วอ่ะแบบกูโดนแน่ๆ แต่ว่านูเบลก็ เซฟชีวิตน้าสันติไว้ครับ โอ้เป๊ปนี่เซ็งเลยครับผม พอผ่านประสบการณ์เฉียดตายมาได้เริ่มเริ่มคึกเว้ยเออ corner ของทางซิตี้ครับผมจะเตะเข้าไปโดยเบรโดซิลบากูดิสันพาร์คเนี่ยเด็กเก็บบอลไม่ทำงานเลยนะครับผมไม่รู้กลัวฝนหรือเปล่านะ จังหวะนี้ไม่เล่นสั้นครับเฟเซอร์โอเคเก็บได้ครับผม อุ๊ย เบโรซิลบาหยอกเข้ามา โอ้โห จังหวะนี้โดนโฉบไปครับเกือบแล้วนะพูดถึงการยืนตำแหน่งของมาโครอยในเกมวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยครับผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาจังหวะนี้ก่อนครับหลุดมาแล้วครับผมต้องเอาแล้วครับบูโน่เฟอร์นันเดสไหลให้บากาบูโอ้โห ลูกนี้ไม่น่าใจกว้างเลยว่ะพูดถึงการยืนตำแหน่งของมาโครอยในเกมวันนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยครับเพราะว่า เราก็ไม่รู้นะว่า instruction ของเขาจะลงมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวเชื่อมเกมหรือว่าจะขึ้นไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเพราะว่าเควินเดอะบอยก็สามารถเล่นได้ครับจังหวะนี้โอ้โห ภาคทีไรเสียสมาธิทุกทีครับตอนนี้น่าจะรู้แล้วแหละว่าเขาเล่นเป็นมิดฟิลด์อะไรนะ โอ้โหแม่งขึ้นมายิงกูซะขนาดนี้ดึงเสื้อแทบขาดครับโอ้เป๊ปเซ็งเลยครับผมดูทางซิตี้เขา press สิคือแบบ press กันค่อนข้างสูงเลยครับผม แต่ว่ามันก็มีข้อดีครับคือถ้าเราแกะ pressing มาได้เราก็เจาะค่อนข้างง่ายเลยครับผมบูโน่เฟอร์นันเดสลูกนี้ให้บากาบูวัดความเร็วเลยครับผมซิดิกบากาบูกระโดดโอ้โหแล้วถ้ายิงโอ้โห ลูกนี้ กระดกมาเหนือแล้วครับผมแต่ว่า <laughs> ทิศทางการยิงมันไม่ค่อยดีครับโอ้โหดูครับ มีจับต่อด้วยนะหนึ่งจังหวะ บูโน่เฟอร์นันเดสอ่าแล้วเห็นลิชาลิสันเรียกบอลครับส่งลูกนี้โอ้โหแม่นมากครับผมลิชาลิสันเลี้ยงตัดเข้าในโอ้โหเข้าหนักเลยครับผมตัดสินใจตัดเกมเลยครับเจ้าคานเซโลเพราะว่าลูกนี้ถ้าปล่อยไปเนี่ยคืออันตรายแน่นอนครับกรรมการต้องต้องแจกแล้วโอ้โหใบแดงเลยครับผมโอ้โหจังหวะนี้โรดิโก้ไม่ต้องมาห้ามเพื่อนเลยครับเพราะว่าคานเซโลค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วยนะโอ้โหต้องตัดครับจังหวะนี้คือพลิกซะหลังแทบหักเลยครับผมโอ้โหสถานการณ์ตอนนี้กลายเป็นว่าเข้าทางเราแล้วนะ everton จะได้ลูกตั้งเตะครับผมจะเล่นโดยบูโน่เฟอร์นันเดสเล่นเร็วเลยครับผมไม่รอคนพากแล้ววิเซลมีเหลี่ยมยิงต้องยิงเลยครับโอ้โหลูกนี้น่าจะโดนปลายมือไหมไม่น่าจะโดนนะครับผมใส่เต็มหลังเท้าลูกมันมันปลิ้นออกข้างครับผมกรรมการก็เป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับโอ้โหสถานการณ์ของซิตี้ตอนนี้ค่อนข้างตึงเครียดเลยครับผมบุกแต่ก็ไม่ได้ประตูสักทีครับแถมมาเสียตัวผู้เล่นอีกนะ โอ้โหไม่รู้ว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาเขาจะ ทำการบ้านยังไงนะครับผม เกมครึ่งหลังเริ่มครับผมเป็นทางซิตี้ทีมเยือนเขี่ยเล่นต่อเควินเดอบอยเขาจะค่อนข้างที่จะเป็นตัวเชื่อมเกมนะจะดันทางด้านของมาโคร้อยปั้นเกมลุกซะมากกว่าครับผมแล้วบากาบูส่งต่อเลยครับโอ้โหสวยงามมากครับเลนเฟเซอร์เฟเซอร์เห็นบากาบูอยู่เสาไกลยอดไปแล้วบากาบูยิงโอ้โห ยิงอะไรของมึงวะเนี่ยโอกาสทองครั้งแรกในช่วงครึ่งหลังครับ โอ้โหมัน มันเข้าอีซ้ายข้างไม่ถนัดครับผมโอ้โหจังหวะนี้ถ้าเป็นอานาโตวิกเนี่ย weak foot สี่น่าจะน่าจะมีโอกาสมากกว่านี้ครับแต่ก็ไม่เป็นไรเป็นสัญญาณที่ดีครับผมโอ้โหแล้วจะมีการขยับเลยครับเป๊ปกวาร์ดิโอล่าถอดมาโคร้อยออกครับผมส่งเป็นอิลคายกุนโดกันลงมานะก็น่าจะเน้นเกมรับมากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวทางเราขอขยับเลยแล้วกันครับผมจะถอดแลนเฟเซอร์ออกนะส่งเป็นอเล็กซ์อีโวบี้ลงไปครับในส่วนของกองหน้าเนี่ยพักบากามูเลยครับผมส่งมอยซิคีนลงไปกระชากเลยครับจังหวะนี้ บูโน่เฟอร์นันเดสเอาแล้วโอ้โหมาถึงมอยซิคีนแกหาแกหาช่องเลยครับผมจังหวะนี้มอยซิคีนหลุดเดียวมายังไงครับโอ้โหอุมพิตี้วิ่งมาเร็วมากครับต้องให้ครับผมให้คนที่ยิงได้ง่ายกว่าโอ้โหเรียบร้อยเลยครับผมเอลตันได้ประตูขึ้นนำจากบูโน่เฟอร์นันเดสครับโอ้โหกูวิ่งกลับบ้านเลยครับจังหวะนี้ <laughs> แต้มดิ นำหนึ่งศูนย์กูก็เอาครับจังหวะนี้โอ้โห นี่ครับดูครับโอ้โห ขอยืมท่าที่ชาลิสันมาเลยครับผมแหมแล้วเจ้าของท่ามันอยู่ไหนวะเนี่ย จังหวะนี้ถือว่าใจกว้างครับมอยซิคีนไหลต่อแล้วโรเซโซก็ไหลให้บูโน่อีกทีนึงครับ สะใจครับนะสันติโอ้โหหนึ่งภาพสองอารมณ์ครับ ตัวผู้เล่นเนี่ยน้อยกว่าด้วยนะอ่าแล้วมีช่องครับโอ้โหการส่งมอยซิคีนลงมานี่มันป่วนดีจริงครับตบเร็วเข้าไปเลยครับผมแล้วอิวบี้ บูโน่เฟอร์นันเดส เห็นมอยซิคีนชี้แล้วลองให้เอาแล้วจังหวะนี้ยิงด้วยขวาโอ้โห ยังไงทันไหมโอ้โหทันครับแต่ว่ามันไม่มีใครครับผม ยังได้อยู่ยูบี้ คองประคองเกมไว้ก่อนครับโอ้โหเสียดายมอยซิคีนครับผมจ่อๆแบบเมื่อกี้นี่ โอ้โหไม่เป็นไรยังได้ครับอุ้ยลาป๊อกมาเร็วเหลือเกิน โรดี้ โอเคโอ้โหวิเซลไม่เร็วแต่ว่าอ่านเกมฉลาดครับ ถึงไหมโอเคถึงด้วยยูบี้ยิงด้วยขวาโอ้โหเรียบร้อยครับผมเอลตันในประตูออกนำ สองศูนย์ จากอเล็กซ์ยูบี้ครับ สะใจเลยครับจังหวะนี้ไม่คิดว่าการยกบอลของมอยซี่คีนมันจะไปถึงยูบี้นะต้องชมยูบี้ครับใช้ความขยันแล้วก็ความใหญ่นะบี้มาโอ้โหดูมันบี้ครับแล้วยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โหคือผมไม่รู้นะว่าเกมวันนี้เนี่ยมอยซี่คีนจะได้เรตติ้งเท่าไหร่นะเพราะพูดถึงการมีส่วนร่วมเกมเนี่ยมันยังไม่เยอะหรอกแต่ว่ามันสำคัญทุกตรงครับ เดอะบอยข้ามฟากเลยครับผมไปให้ที่อาคูน่ามาทาท่านะครับ <laughs> อาคูน่าไหนไม่รู้เลยครับผมโอ้ไม่แน่ใจครับโรดี้ คิวเดอะบอยอ่ะยืนนิ่งกูก็นิ่งอ่ะ <laughs> ไม่เข้าพวดแล้วครับจังหวะนี้ บูโน่เอ้า โอ้โหเดี๋ยวบูโดกันโอ้โหโอ้โห <laughs> ทำไมปฏิกิริยามันไวจังวะ โอ้โหคือผมพยายามที่จะบล็อกแล้วก็หาตัวไปบังนะแต่ว่าดูกุนโดกันครับมันแบบปฏิกิริยาไวมากครับ โดนตีตื้นไปแล้วครับผมอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ต้องถ่วงแล้วแหละ <laughs> ต้องถ่วงเวลาแล้วครับสะใจครับเป๊ปกวาร์ดิโอล่ามาแล้วครับผมโอ้โหโดนเร็วเหมือนกันนะเนี่ยพูดถึง ไป เอาไปมุมธงเลยแล้วกัน <laughs> โอ้โยนแม่นนะครับจังหวะนี้ ขอแบบเอาให้อยู่ครับเอาให้อยู่ครับ บังเลยครับผม อ้าวแล้วไปปล่อยบอลออกกรรมการก็เป่าจบเกมพอดีครับผมโอ้โห โอเคกลายเป็นว่าเอเวอร์ตันก็สามารถคว้าสามแต้มจากแมนซิตี้ได้เลยครับผม โอ้โหไม่น่าเชื่อครับเพราะว่าเกมมันคือในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเราค่อนข้างที่จะเป็นรองเป็นรองเยอะเลยแหละ เรามาเน้นแบบว่า counter attack นะครับผมทางเราเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้อยู่ตั้งนานนะครับผมจนกระทั่งซิตี้เขาเหลือผู้เล่นแค่สิบคนครับผลการแข่งคู่อื่นเนี่ยโอ้โหลิเวอร์พูลก็ชนะไบรตันไป สามหนึ่ง ครับวันๆไม่ทำอะไรครับลุ้นให้ลิเวอร์พูลแพ้อย่างเดียวตอนนี้ <laughs> มาให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนซะหน่อยครับแหมพอชนะแล้วกล้าโผล่หัวออกมาครับผมนะสันตินักข่าวก็ถามถึงเกมในช่วงครึ่งหลังนะครับผมซิตี้เขายิงตีตื้นมาได้ช่วงท้ายเกมนะถามว่าน้าสันติวิตกกังวลกับประตูนี้หรือเปล่านะครับก็ตอบไปเลยครับว่าผมก็ไม่ได้วิตกกังวลอะไรหรอกครับคุณนักข่าวก็แค่หลังจบเกมก็ไปขี้ทันทีครับนักข่าวก็ถามต่อถึงอินคายกุนโดกันครับผมผู้เล่นที่ถูกส่งลงมานะซึ่งก็ถือว่าเกือบจะเป็น key man สำคัญในเกมวันนี้ของทางซิตี้เลยครับผมไม่ทราบว่ามันยากแค่ไหนครับที่จะหยุดการสร้างสรรค์เกมของเขานะขอสองคำตอบรวดเลยแล้วกันนะครับผมว่าคือมันก็ไม่ได้ง่ายหรอกครับผมแต่เราก็จะพยายามเล่นเกมของเราให้ดีที่สุดนะก่อนที่จะไปเจอกับบาร์เซโลนาเนี่ยเดี๋ยวเราเช็คตารางคะแนนสักหน่อยดีกว่าครับผมเกมนัดนี้เนี่ยอย่างที่ทราบนะครับว่าขอแค่เสมอแล้วก็เข้ารอบเป็นที่หนึ่งแล้วนะส่วนทางบาร์ซ่าเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องชนะครับผมเพราะว่าเบนฟิก้าบางทีถ้าชนะเนี่ยบาร์ซ่าก็หนาวเหมือนกันนะครับคือถ้าบาร์ซ่าแพ้แล้วเบนฟิก้าชนะนี่ชิบหายเลยนะแต่ถ้าบาร์ซ่าเสมอแล้วเบนฟิก้าชนะเนี่ยก็ต้องไปลุ้นลูกได้เสียอีกทีครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดผมว่าเราควรที่จะชนะครับอุ๊ยโอ้โหแล้วทางดอร์ทมุนด์ครับผมสนใจในตัวของเซดริกบากัมบูนะยี่สิบสามล้านปอนด์นึงเหรอวะทำไมราคามึงตกเร็วจังวะเนี่ยบากัมบูจากสี่สิบห้าเหลือเหลือยี่สิบสามเลยเหรอวะโอ้โหสักสามสิบไปเดี๋ยวผมขอลองไปคุยซะหน่อยดีกว่าครับผมเผื่อที่จะแบบว่าต่อราคาเขาได้มากกว่านี้อีกสักหน่อยนะโอ้โหยี่สิบสามผมว่ามันมันน้อยไปนิดครับผมมายินดีที่ได้เจอครับมูลค่าของบากัมบูอยู่ที่ยี่สิบสองล้านนะครับเขายื่นมายี่สิบสามโอ้โหมึงนี่ยื่นวัดใจกูเลยเนี่ยเดี๋ยวกูวัดคืนบ้างครับทางผมเนี่ยเซ็ตราคาของบากัมบูไว้ต่ำๆอยู่ที่สามสิบล้านปอนด์นะครับผมโอ้โหนี่ถ้าเราขายบากัมบูได้ในราคานี้ผมผมโคตรพอใจเลยนะอ่า <laughs> เขายืนยันที่จะเอายี่สิบสามครับเอ๊รู้สึกได้กลิ่นตุๆเหมือนดิวจะล่มยังไงไม่รู้ว่ะผมขอสามสิบเถอะนะพี่นะแล้วอีกห้าแสนเนี่ยเดี๋ยวผมแถมให้ไปลงอ่างครับคือผมดูทรงแล้วเนี่ยเขาแม่งน่าจะน่าจะเคี่ยวอ่ะ อ้าวขยับ <laughs> ขยับมายี่สิบหกเฉยว่ะโอ้โหแบบนี้สามสิบมีลุ้นนะหาว่าไปลองตอดไปเรื่อยนี่แหมไอ้แก่นี่ชอบลงอ่างเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะผมให้ยี่สิบเก้าถ้วนแล้วกันครั้งสุดท้ายแล้วนะลุงไม่เอาเนี่ยอดลงอ่างนะครับ อ่าเขาโอเคครับผม โอ้โห ทีนี้โอเคอย่างไวเลยครับ เราขายเซดริกบากัมบูไปแล้วครับผม จะว่าไปก็ใจหายเหมือนกันนะเนี่ย แต่จริงๆเราก็ใช้งานเขามาค่อนข้างคุ้มแล้วแหละ ยิงจนทื่อ <laughs> ยิงจนทู่ไปแล้วครับตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าได้กำไรหรือเท่าทุนนะครับผม เดี๋ยวต้องย้อนไปดูซีซั่นหนึ่ง part หนึ่งใหม่ซะหน่อย คือถ้าทิศทางมาแนวนี้เนี่ย คงต้องเริ่มโปรเจกต์เฟ้นหากองหน้าสุดคมแล้วครับผม เอาแบบโป้งเดียวจอดไปเลยอ่ะ อารมณ์เหมือนสมัยฟานเพอร์ซี่ย้ายมาแมนยูใหม่ๆอ่ะ เออ คือแบบซื้อมายิงเอาแชมป์อ่ะ โอเค ก็ถือว่าจากกันด้วยดีครับผมสำหรับเซดริกบากัมบูนะผมผมเชื่อว่าดีลนี้หลายคนน่าจะพอใจนะ แล้วก็ต้องมีอีกหลายคนที่ไม่พอใจเช่นกันครับผม แต่ขอบอกเลยว่าส่วนตัวผมที่เป็นผู้จัดการทีมเนี่ยผมค่อนข้างพอใจครับ ก่อนไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชี้ชะตากับบาร์เซโลนาเนี่ยเราไปให้สัมภาษณ์กับนักข่าวซะหน่อยดีกว่าครับผม นักข่าวก็ถามถึงเกมนัดล่าสุดนะครับผมที่จบกันที่ สองต่อสอง นะ โอ้โห นัดล่าสุดที่เราไปเยือนบาร์ซ่าเราเสมอ สองสอง ใช่ไหม วันนี้เล่นในบ้านกูจะแพ้คาบ้านไหมวะเนี่ย เกมในวันนี้เนี่ยผมก็จะขอโฟกัสไปที่เกมรับนะ เพราะว่าเราขอแค่เสมอแล้วก็เข้ารอบแล้วใช่ไหมล่ะ ลงไปเล่นในสนามจริงๆเราอาจจะเปิดเกมรุกก็ได้นะ <laughs> เป็นการสับขาหลอกจิตวิทยาครับยามที่เราเล่นในกูดิสันพาร์คเนี่ยเราไม่มีกระโตกกระตากอยู่แล้วครับผม ค่อนข้างมั่นใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ โอเค ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับผม เตรียมตัวไปเจอกับบาร์เซโลนากันเลยครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ผมจะจัดไปเจอกับบาร์เซโลนาเนี่ยก็ต้องเป็นชุดใหญ่อยู่แล้วครับผม เกมวันนี้เนี่ยบาร์ซ่าบุกเราแหลกแน่นอนครับผม เพราะฉะนั้นเราจะเก็บมอยซี่คีนไว้ช่วงท้ายครับ พาชมทุกท่านนะครับมาที่สนามกูดิสันพาร์ครังเหย้าของเรานั่นเอง กับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างเอเวอร์ตันครับผม เปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนานะ โอ้โห ถือว่าเป็นการเปิดบ้านที่ค่อนข้างโหดเลยครับผม ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเอเวอร์ตันเนี่ยเคยเปิดกูดิสันพาร์ครับการมาเยือนของบาร์เซโลนามาก่อนหรือเปล่า บาร์ซ่าที่มีเมสซี่ ซัวเรส เลมเบเล่อยู่ครบชุดเนี่ย โอ้โห ประมาทไม่ได้ครับ จริงๆมันประมาทไม่ได้อยู่แล้วแหละ ใครมันจะไปกล้าประมาทบาร์เซโลนาวะ ดูสีหน้าเนี่ยค่อนข้างจะวิตกกังวลกันทุกคนครับ ยกเว้นลูก้าดีนะ เขาเป็นนักฟุตบอลอารมณ์ดีครับผม หน้าเนี่ยยิ้มแย้มตลอดนะ จับไม้จับมือกันครับ เกมวันนี้ตัดสินชะตาของทั้งสองทีมครับผม โดยมีเบนฟิก้าเป็นม้ามืดแอบอยู่ข้างหลังนะ <laughs> โอ้โห line up ของทางบาร์เซโลนาเนี่ยก็โอ้โห แค่ตัวสำรองก็ <laughs> มีลูคาโคสเซอร์มันด้วยนะ ตัวนี้เราก็เคยอยากได้ครับ แต่ว่า formation หลักของ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยสามประสานมิดฟิลด์จะเป็นฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับผม ยืนคู่กับยานิสนะ โดยมีเซอร์คิโอบุสเกตยืนคุมจังหวะเกมครับ เกมเริ่มครับ เป็นทางเอเวอร์ตันเจ้าบ้านเขี่ยเล่นก่อน จะบุกจากซ้ายไปขวาครับ อือโอ้โห ไม่ทันครับ มีจอร์ดี้อัลบาเติมขึ้นมานะ อย่างที่บอกครับว่าเขามาใส่เกมลุกบุกอย่างหนักแน่นอนครับ เซร์คิโอบุสเกตส่งจังหวะนี้กรรมการไม่มีธงครับ อุ้ย โอ้โหโดนเลยครับผมไปเหม่อนะจังหวะเมื่อกี้คิดว่าจะมีธงล้ำหน้าครับ โอ้โหล้างไว้แล้วนะ <laughs> มีหน้าล้างไว้แล้วก็เอาไม่อยู่นะไม่เป็นไรมันเพิ่งเริ่มเกมได้แค่เก้านาทีครับเรียกสติลูกทีมกลับมาให้ได้ครับบูโน่เฟอร์นันเดส เล่นกับคูตินโญ่ครับอือลูกาดีนโอ้โหอ่านจังหวะสวยมากครับจังหวะนี้แล้วจะเป็นเกมสวนของทาง everton ครับวิเซล เห็นเหลี่ยมแล้วครับผมโลเซลโซแทงไปจังหวะนี้มาแล้วครับผมริชาริสันริชาริสันใช้ความเร็วกระชากขึ้นมาเสาไกลมีอานาโตวิกวิ่งมาอยู่อะนาโตวิกโอ้โหจอร์ดี้อาราบาก็มีความเร็วครับน่าเสียดายครับจังหวะนี้ อือโอ้โหไม่ทันครับผมเท้าไวเหลือเกินครับลิโอเนลเมสซี่ เอาแล้ว ไม่เปลี่ยนตัวให้กูสักทีโอ้โหดีนะมาทันโอ้โหกด แอล หนึ่ง แทบตายครับกว่าจะเปลี่ยนตัว พออยู่ที่ปยานิช อุ้ยแล้วปั่นโอ้โห ดีนะดูเบลเช็คแล้วครับผม ให้ไปที่โอ้โหแล้วเมสซี่ออกบอลเร็วจังหวะนี้ ถึงด้วยครับจอร์ดี้อัลบา เติมไม่พักเลยครับอัลบาแล้วไปแล้วครับผมเดมเบเล่อุสมานเดมเบเล่ ตบเข้าไปมีลูกบาดีนโอเคสวยครับ ดาคอสตา บังเหลี่ยมยิงไว้ก่อนครับบุสเกต โซเลสโอ้ย คือแบบต้องอ่านจังหวะสุดท้ายจริงๆอ่ะเพราะว่ามันแย่งบอลค่อนข้างยากครับดูครับคือเนี่ยพอเห็นเมาะจะยิงเนี่ยต้องรีบมาบล็อกเลยครับผม ลองเล่เจอเมสซี่โอ้โหเอาละครับต้องลุมครับเมสซี่กรรมการโอเค <laughs> กรรมการรู้งานครับเป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกครับผมกลายเป็นว่าเราก็ยังตามบาร์เซโลนาอยู่หนึ่งลูกนะครับผมทางบาร์ซ่าได้ประตูขึ้นนำจากยานิชครับเกมครึ่งหลังเริ่มครับบาร์เซโลนาเขี่ยเล่นต่อโจนี่โลเซโซเห็นริมเส้นว่างลองตักไปให้เฟเซอร์วันนี้หายไปเลยครับ แต่ว่าโอ้โหมาแล้วครับผมใช้ความเร็วครับแลนเฟเซอร์ลองตบเลียดเข้าไป ริชาริสันไม่ยอมวิ่งตัดเข้ามาครับ เคาะกันสวยมากครับโอ้โหแล้วคูตินโญ่จังหวะนี้ซัวเรสโอ้ เดี๋ยวไปครับยังดีที่มีดาคอสตาครับผมบูสเกตเมสซี่ เอ้ยอย่า โอ้โหผมขยับแล้วนะผมขยับนูเบลบังเสาแรกแล้วนะแต่มันเซฟไม่ได้อะทำไมวะ <laughs> คือแบบผมตามไปแย่งไม่ทันแล้วอะก็เลยต้องขยับโกครับดูครับ น่ะ <laughs> อะไรของมึงวะโอ้โห โอ้ตายตายตาย เซ็งเลยครับแบบนี้ขยับตัวผู้เล่นเลยครับผมถอดแลนเฟเซอร์แล้วก็มาโคอานาโตบิกออกนะโอ้โหต้องต้องอาศัยเกม counter attack แล้วครับตอนนี้จะมาตั้งรับรอโดนไม่ได้เลยครับ มอสซี่คีน มีเพื่อนวิ่งกลับทางเลือกยิงเองโอ้โหแล้วลูกนี้ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับผมรีบไปเอาบอลเลยครับอีโอบี้มอสซี่คีนยิงลูกนี้โคตรคมครับแต่มันคมไปครับ ไม่ชนเสาซะงั้นครับผมลูกนี้โอ้โหแล้วอีโอบี้ไปหิวกระหายมาพอดีครับผมซ้ำเข้าไปลูกนี้น้าสันติเนี่ยสะใจเลยครับโอ้โหวีดาวเซ็งเลยครับผมมาว่ากันต่อเลยครับผมโอ้โหเหมือนโมเมนตัมจะมาแล้วครับช่วงนี้มอสซี่คีนเนี่ยรู้สึกว่าสิงห์ super sub กำลังจะเข้าทรงแล้วนะครับ <laughs> เหมือนช่วงซีซั่นแรกนะ บูสเกต เลมเบเล่ เคาะกันอุ้ยโอ้โหเกือบไปครับเกือบหลุดครับจังหวะเมื่อกี้โซเลส อ่ามาอีกแล้ว โอ้โหเกือบไปไป พี่ยานิดทำไมมันเก่งจังวะวันนี้โอ้โหตอนไปเยือนที่คัมนูก็ไม่เห็นจะมีบทบาทอะไรมากนะ คีน โรเซโซเห็นช่องอาวแล้วครับแล้วโรซิคีนใจกว้างบูโน่เฟอร์นันเดสจังหวะนี้ยังไงโอ้โหเรียบร้อยครับผมเอเวอร์ตันได้ประตูตีเสมอ สองสอง จากบูโน่เฟอร์นันเดสครับโอ้โหแบบนี้ดีใจยาวๆเลยครับวิ่งกลับบ้านเลยครับกูวิ่งกลับโปรตุเกสเลยนะ <laughs> โอ้โหสกอร์นี้เราเราได้ประโยชน์ครับผมเสมอเนี่ยมันเข้าทางเราครับจะกลายเป็นว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะเป็นฝ่ายเดือดร้อนซะเองนะครับผมโอ้โห คืออย่างว่าครับยิ้มเลยครับพอบูโน่หลุดมา <laughs> เข้าแน่ๆครับบาร์ซ่าตอนนี้อยู่ไม่สุขกันแล้วครับผมต้องรีบยิงประตูเพิ่มให้ได้ครับยานิช มึงจะไปเหลี่ยมถนัดมึงสินะมาแล้วครับมีหน้า ยา จะเล่นสั้นหรือเปล่าไม่เล่นครับโยนเข้ามาเลยจังหวะนี้โอ้โหแล้วเขาส่งกิฟมามาตอนไหนไม่ทราบนะครับเคลียร์ไปก่อนโอเค โอ้โหเหลือห้านาทีก่อนเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับปิเก้ปิเก้นี่มาเป็นมิดฟิลด์แล้วนะครับผมตอนนี้ เจอราร์ดปิเก้ อย่า กูรู้ว่ามึงจะพลิกไปทางเดิม อืออองเด้ตามชิบหายแล้ว อือ อู้ เคลียร์ไปก่อน โอ้ไม่ไหวไม่เอาครับต้องเคลียร์แล้วกูจะไม่ติดเล่นสั้นแล้วทีนี้ เกมครึ่งหลังมันนานจังวะ อุ้ยคริสมัน วีเดาโอ้โห วีเดายังยิงขนาดวีเดายังจะยิงมุดเสาคิดดูเอาโอ้โหนูเบิลครับยังคุมสติได้ดีครับผมวางเท้ายิงโคตรดีเลยนะ บอลแม่งจะมุดเข้าอยู่แล้วอะทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีครบไปแล้วนะครับผมโอเคโอ้โหกลายเป็นว่า เราสามารถตามตีเสมอบาซ่าได้ครับนี่เราเสมอกันทั้งไปทั้งกลับเลยนะสกอร์เดียวกันด้วยดีกว่าเออใช่สองสองเหมือนเดิมครับ โอ้โหเซ็งเลยครับบาซ่าอย่างนี้เนี่ยต้องไปลุ้นผลการแข่งขันคู่อื่นนะแม่มอยซี่คีนี่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงว่ะมึงเล่นแบบนี้ชาตินี้มึงจะได้ลงเป็นตัวจริงไหมวะเนี่ยลงมาทีไรนี่ช่องเปิดตลอดครับผมโอ้โหแล้วดูโอกาส <laughs> ดูสถิติหลังเกมครับตารางคะแนนของกรุ๊ป C ก็เป็นตามนี้เลยครับผมน่าเสียดายแทนเบนฟิก้าจริงๆนะเพราะว่าทางบาซ่าเขาอุตส่าห์สะดุดแล้วอ่ะเออในส่วนของกรุ๊ปอื่นเนี่ยบางกรุ๊ปก็ยังแข่งกันไม่เสร็จนะครับผมในส่วนของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับเอเวอร์ตันก็ขยับมาอยู่ที่สี่แล้วครับผมเกมต่อไปที่จะเจอกับฟูลแลมเนี่ยต้องชนะเพื่อรักษาสภาพคล่องก่อนครับแมนยูก็เสือกมาฟอร์มแรงอะไรตอนนี้เนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าจะมีจดหมายจากทางบอร์ดบริหารนะครับผมเอ้าเดี๋ยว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 ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมจะให้ความสนใจกับเซดริกบากัมบูเหมือนกันนะโอ้โหแบบนี้ถ้าเราทำข้อตกลงกับปารีสไปด้วยเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับไม่เคยเหมือนกันครับผมอ่ะลองไปคุยซะหน่อยสิโอ้โหปารีสปารีสกับดอร์ทมุนด์แย่งแย่งตัวบากัมบูครับบินไปฝรั่งเศสเลยครับถ้าอยากได้ก็ต้องจ่ายหนักหน่อยนะพี่แหมไม่สิน่าน่าจะน้องครับดูทรงแล้วเนี่ยหัวยังไม่งอกเลยทางเขาเนี่ยยื่นมาให้ที่ยี่สิบ สี่ล้านเลยนะครับ โอ้โห ว้าว <laughs> ก็ยังว่าแหละปารีสเขาเขารวยอยู่แล้วครับผม อ่า อย่าหาว่ากูโลภเลยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ช่วงน่าจะเป็นช่วงปิดฤดูกาลไหมเออ ที่ทาง เอ เอส โมนาโกนะครับผมยื่นมายื่นมา สี่สิบห้า เลยนะเว้ยตอนนั้นน่ะ แล้วมันห่างกันแค่แป๊บเดียวเอง ผมว่าปารีสจ่ายได้จนแหละ โอ้โหเขาจะเอา สามสิบเอ็ด ครับ แสดงว่า สามสิบห้า เนี่ย ผมว่าผมว่าได้แล้วแหละนะ เพราะฉะนั้นผมจะตื้อที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์ไปเรื่อยๆแล้วกันครับผม สูตรเดิมครับ สามสิบสี่ ล้านปอนด์บวกโบนัสลงอ่างให้ทางเอเย่นนะครับผม ไม่ใช่เอเย่นสิ น่าจะเป็นตัวแทนสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ห้าแสน น่าจะอิ่มหรอก โอ้โห ไม่เอาครับ เขาจะเอา สามสิบเอ็ดจุดแปด ครับผม อ่ะ ถ้ามางี้ สามสิบสี่ ดูทรงแล้วได้ชัวร์ ผมขอยื่นคำขาดที่ สามสิบสี่ ล้านปอนด์นะครับน้อง ต้องดูครับว่าเขาจะโอเคหรือเปล่า จ่ายเพิ่มอีกนิดเดียวเอง เอ้า โอ้โห เขาไม่เอาครับ อื้อหือ นี่แหละ ความโลภ <laughs> ส่วนตัวผมมองว่าเซดริกบางกะบูเนี่ยน่าจะเหมาะกับดอร์ทมุนด์มากกว่าปารีสนะ คือถ้าไปอยู่กับปารีสมึงก็ต้องเล่นเคียงคู่กับเนย์ม่าเอ็มบัปเป้ใช่ไหม แล้วตรงกลางเป็นบากาบูเงี้ยผมว่ามันยังไงชอบกลนะ ถ้าจะย้ายออกจากอ้อมอกเราเนี่ยก็อยากให้ไปลงเล่นนะเนาะ ผมว่าไปดอร์ทมุนด์น่าจะเหมาะที่สุดแล้วครับตอนนี้อ่ะโอ้โห รู้สึกว่าบอร์ดบริหารเนี่ยจะให้โบนัสอัดฉีดเรามานะครับผม ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์นะ โทษฐานที่พา everton เข้ารอบในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับผม กำไรของทีมตอนนี้ขึ้นมาที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านครับผมยังเหลืองบซื้อขายตั้งแต่อีก ยี่สิบแปด นะ โอ้โห นี่ถ้ารับตังค์จากดีลของบากาบูตอนนี้ก็ค่อนข้างลอยลำครับ น่าจะเหลืองบมากพอที่จะไปเซ็นกองหน้าคมๆอย่างที่ว่ามานะครับผม เพราะโมเสคีนก็เอาไว้แบบฉาบฉวยแก้เกมใช่ไหมมีความเร็ว อานาโตวิกก็คอยยืนค้ำเล่นลูกกลางอากาศได้จบสกอร์ดีนะครับผม สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ผมจะจัดไปเจอกับฟูลแลมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นชุดหลักเลยครับผม part นี้อารมณ์เหมือนแบบเป็น part เป็น part แห่งความเข็ดหลาบอะ <laughs> คือเจอฟูลแลมลึกๆก็หวังว่ามันจะเป็นเกมที่ผ่อนคลายบ้างนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราเจอศึกหนักกันค่อนข้างหลายนัดติดต่อกันเลยครับผม แต่ก็ยังว่าแหละถึงจะผ่อนคลายเราก็ต้องใส่เต็มครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังนะ ในส่วนของสภาพอากาศเนี่ยมันเป็นหิมะตกใช่ไหมผมขอผมขอปรับให้มันสว่างสดใสหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวคนดูจะมองไม่เห็นลูกฟุตบอลนะครับผมพาผู้ชมทุกท่านนะครับมารับชมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับผม เป็นเกมระหว่างฟูลแลมครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะจริงๆผมบอกตรงเลยว่าผมไม่ค่อยคุ้นกับสนามของฟูลแลมนะโหบรรยากาศครับขาวโพลนไปทั่วสนามเลยครับกองก็จับไปที่สองตัวแบกของทีมครับผมบรูโน่เฟอร์นันเดสแบกแนวหน้าแล้วก็อเล็กซ์ดูเบลครับแบกแนวรับนะมาดู line up ของทางฟูลแลมกันดีกว่าครับผมมาในระบบ สี่ สาม สาม อีกแล้วครับผมโอ้โห part นี้เราเจอ สี่ สาม สาม ตลอดทุกเกมเลยครับอาดามาตาโอเล่ก็เล่นเป็นริมเส้นฝั่งขวานะ เกมเริ่มครับผมเป็นทางฟูลแลมเจ้าบ้านเคลียร์เล่นก่อนบุกจากซ้ายไปขวาครับอาดามาตาโอเล่โอ้โหไปแล้วครับอาดามาสตาร์ทเครื่องแล้วครับผมแมคโดนัลล์ อุ้ยโอเคลูกาดีนอ้าวเอาไม่อยู่ชิบหายแล้วอาดามาตาโอเล่ ยังรอเพื่อนอยู่ครับ จอห์นเซน โอ้โหเซเซนยองอุ้ย เกือบไปครับ <laughs> เกือบไปนะหาว่าไปวิเซลจะคุมจังหวะ counter attack ของทีมจังหวะนี้ครับไปแล้วครับแลนเฟเซอร์แลนเฟเซอร์กัดชากไปสุดเส้นครับมองหาเพื่อนข้างในหยอดเข้าไป โอ้โหเรียบร้อยครับผมเอลตันได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากมาโคอานาโตวิกครับดูครับอุดหูเลย <laughs> โหกูดีนักแหมโอ้ต้องชมเฟเซอร์ครับซอยถี่ยิกดีจริงๆนะ แล้วดู โขกเต็มๆเลยครับ เฟเซอร์โอ้โหเอะอะนี่ก็เครื่องติดอย่างเดียวเลย <laughs> คนส่งเนี่ยเหนื่อยที่จะส่งให้แล้วครับผมโอ้โหประตูต้องออกมาตัดโอ้โหไม่ทันครับแลนเฟเซอร์เนี่ยเราได้เขามาฟรีนะครับผมแต่มันวิ่งแบบ <laughs> มันวิ่งเหมือนกูซื้อมึงมาห้าสิบล้านปอนด์โอ้โหมาอีกแล้วครับแลนเฟเซอร์ยังไงครับจังหวะนี้มีอานาโตบิกรอจุดนำพบที่เดิม เออโอ้โหเหลี่ยมไม่หลงครับจังหวะนี้ เอา Nope. เอา อะไรวะ <laughs> มันเป็นอะไรกันวะเนี่ยคือ จังหวะเมื่อกี้โอ้โหประมาณสิบวิได้นะมันมันหลอนๆอะไรกันก็ไม่รู้ครับโอ้โห คือไอ้ตรงนูเบลทุ่มพลาดอะอันนั้นอันนั้นผมผิดเองนะ <laughs> แต่หลังจากนั้นคืออะไรไม่รู้ครับแล้วหลุดมาพอดีบูโน่ยิงลูกนี้เข้าแน่นอนครับ <laughs> โอ้โหคือแบบมึงมั่นใจอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยคือแบบว่าบอลยังไม่เข้านะ <laughs> บูโน่ยังไม่ทันง้างเท้าเลยคนภาคบอกเข้าแล้วครับอานาโตวิกนี้พิงมาได้แล้วบูโน่มีพื้นที่เลยครับผมคือการได้อานาโตวิกเข้ามาเนี่ยมันเหมือนมาเติมเต็มบูโน่อย่างหนึ่งนะก็คือมันมีตัวพิงอ่ะนึกออกไหมตัวพิงดึงตัวประกบแล้วบูโน่เนี่ยมือมีพื้นที่ที่จะสอดเข้ามาทำประตูได้ค่อนข้างบ่อยครับในช่วงซีซั่นสองนี้นะโอ้โหเป็นประตูที่สิบสี่แล้วครับผมโอเคกรรมการก็เป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับอาดามาตาโอเล่เกมวันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีบทบาทอะไรนะมาเกมครึ่งหลังเริ่มครับผมเป็นทางเอเวอร์ตันทีมเยือนเขี่ยเล่นต่อครับ โอ้โหดูแฟนบอลเอเวอร์ตันครับผมตามไปให้กำลังใจได้ทุกที่ครับวิเซล ส่งเลี้ยวให้บูโน่หลอกหนึ่งจังหวะไหลต่อให้โลเซโซเหลี่ยมเปิดยิงโอ้โห มันเข้าเหลี่ยมขวาครับลูกนี้ corner ของทางเอเวอร์ตันครับผมโอ้โหแล้วพื้นที่เปิดโล่งมากครับผมต้องได้มงแล้วแหละอะเนาโตวิกโอ้โห แม่งนิดเดียว เฟเซอร์ ขยันจริงๆครับเฟเซอร์แย่งเสร็จวิ่งต่อเลยครับอานาโตวิกเลือกให้ไปที่ริชาริสันครับผม เออโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้โอ้เฟเซอร์มึงนี่มันมึงนี่มันมดงานจริงๆโอ้โหคือแบบเป็นมดงานของมดงานอีกทีนึงครับวิ่งจนเจ็บเอวครับจังหวะนี้ดูครับริชาริสันมองเหลือบไปเห็นข้างในเนี่ยมีวิเซล <laughs> มีเฟเซอร์นะครับผมวิ่งโฉบเข้ามาสุดยอดครับแลนเฟเซอร์เป็นประตูที่สามของเจ้าตัวในพรีเมียร์ลีกครับน่าจะเป็นเวลาอันสมควรแล้วครับผมถอดออกเลยครับผู้เล่นชุดหลักทั้งหลายให้โอกาสเด็กๆบ้างนะสกอร์นำขาดขนาดนี้อย่างที่ทราบกันครับว่าการส่งสองมิดฟิลด์รุ่นเด็กมาพร้อมกันทั้งสองคนเนี่ย โอ้โหถือว่าค่อนข้างเสี่ยงเลยครับแต่ไม่เป็นไรให้โอกาสเด็กครับผมเฟเซอร์ตบเข้าในบ้างโอ้โหฮีโน่ยังได้อยู่บูโน่ยิงอุ้ยวอซิคินโอ้โหโอ้โหปิวเลย เรียบร้อยครับผม โอ้โห everton ได้ประตูขึ้นนำ สี่ศูนย์ แล้วครับ จากมอยซี่คีนนะ ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีมาตลอดครับ ในที่สุดก็ได้ยิงประตูสักทีนะ โกมึงนี่แบบ คือคอมึงต้องแข็งแรงมากอะ่ะ มึงยกมอยซี่คีนขึ้นไปได้ ดูครับ โอ้โห โอเค สบายใจแล้วครับผมน้าสันติบรูโน่ เฟอร์นันเดส เห็นมอยซี่คีนมีช่องส่งไปเลยครับผม เอาเอาพลิกได้ครับจังหวะนี้ มาแล้วครับมอยซี่คีน มอยซี่คีนมองหาเพื่อนข้างในกรอบเขตโทษ มีไหมรอจนทีสุดท้าย โอ้โห มัน มันไม่มีใครเข้ามาที่จุดนัดพบครับ แต่ว่าลูกนี้อินเดีย โอ้โห ลูกนี้กำลังจะบอกว่าเก็บสบายครับ ฮิโนะสวนเร็วจังหวะนี้ โอ้โห ลูกนี้โยน เบาไปนิดนึงครับ แต่ก็ไม่เป็นไร กรรมการก็เป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันครับผม ต้องขอบคุณพวกลูกพี่ชุดใหญ่นะที่ยิงไว้เยอะนะ <laughs> เด็กเลยเล่นกันง่ายครับ โอ้เฟเซอร์วันนี้วิ่งไม่มีหมดจริงๆครับผม สถิติหลังเกมการแข่งขันก็ตามนี้เลยครับผม โอ้โห แล้ว เอ็ม วี พี เนี่ยเป็นทางด้านของไลออนเฟเซอร์นะครับ ไหนดูลิเวอร์พูล โอ้โหลิเวอร์พูลชนะ สองหนึ่ง ครับ ไม่เคยคิดที่จะพลาดให้กูสักนิดเลยครับลิเวอร์พูลขยับจากอันดับ ห้า ขึ้นมาอันดับ สาม เลยครับผม แต่สิ่งสำคัญเหนืออื่นใดก็คือเราจะต้องรักษามาตรฐานการเล่นแบบนี้ต่อไปครับ เพราะทางลิเวอร์พูลกับสเปอร์เนี่ยดูทรงแล้วเขาก็น่าจะไม่สะดุดกันง่ายๆอยู่แล้วครับผม โอเคสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดใครชอบซีรีส์น้าสันติก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ